เรื่องปฏิบัติเนาะเริ่มต้นด้วยพุทโธท่านบอกว่าให้บริกรรมพุทโธอยู่10 กว่าปีบางทีไปฝึกสัมปชัญญะปะพะให้เอาความรู้สึกมาจับความเคลื่อนไหวแต่ไม่ใช่ยกนะเวลาเราจะขยับเนี่ยเราจะเห็นว่าใครเป็นคนสั่งให้เรายกมือประมาณเนี้ย เวลาจะเดินเราก็จะมีความรู้สึกเนี่ยฝึกอยู่ประมาณ2-3 ปีหลวงตาฝึกมา2แนวเนี่ยแนวหนึ่งก็คือพุทโธแนวที่2คือสัมปชัญญะปะพะเรียกว่ามีความรู้สึกตัว แต่เอาไม่อยู่ถือว่าสงบไหมสงบมากหลวงตาไม่ได้รู้จักเรื่องที่ไม่รู้จักเรื่องอานาปาไม่รู้จักเรื่องความคิดเลยนะประมาณ10 กว่าปีเนี่ยไม่รู้จักเลยจนเมื่อปี57ปี58คือวันวันหนึ่งอ่ะมันอยู่ดีๆมันดับบุบลงในวันที่18มันดับพอมันเกิดสว่างขึ้นมามัน ขยับตัวขึ้นมา มันคิดไม่ได้เริ่มต้นจากเราคิดไม่ได้ก่อน เอ้า ทำไมเราคิดอะไรไม่ออกเลยคิดไม่ได้คนเราจะเข้าใจว่าความคิดกับความรู้เนี่ยมันอันเดียวกันไม่ใช่นะที่จริงเราไม่คิดเราก็รู้นะเหมือนหลวงตายกตัวอย่างอุปมาง่ายๆเหมือนเรามีหูเนี่ยหูเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากได้ยินนะไม่ใช่ว่าเราอยากได้ยินนะแต่มันได้ยินเชื่อไหมเราไม่อยากฟังแต่มันก็ได้ยินนะจริงไหมไม่ใช่ว่า กูอยากฟังค่อยได้ยินไม่ใช่เห็นไหมความคิดไม่คิดก็ไม่ใช่ไม่รู้นะต้องเข้าใจเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจหรอกตั้งแต่วันที่19 กุมภาพันธ์ปี58มามันไม่คิดอยู่ๆดีๆมันไม่คิดนะซึ่งตอนแรกก็งงอยู่เหมือนกัน มันเป็นไปได้ขนาดนี้หรือทั้งที่เราเป็นคนนักคิดเราเป็นนักคิดนักทฤษฎีนักอะไรหลายๆอย่าง คิดใช่ไหมแต่แค่ข้ามคืนอ่ะชั่วข้ามคืนอ่ะเรากลายเป็นคนละคนเราเป็นคนที่ไม่คิดไม่ได้ไปห้ามไม่ได้ไปทำอะไรมันนะเราฝึกอานาปานสติเนี่ยฝึกอยู่4 เดือนกับ7 วันทีนี้เราก็เริ่มสนใจในตัวเราเองทำไมเราไม่คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยและมันรู้สึกยังไงรู้ไหมตอนนั้นวันที่19มันรู้สึกสิ่งที่เรารู้สึกเราเปรียบประมาณไม่ได้ในสิ่งที่ผ่านมาด้วยวัย51 ปีเราไม่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนคือมันถามว่าสุขไหมอย่าไปพูดถึงเรื่องความสุขเลยมันเหนือกว่านั้นเองนะตอนนั้นความรู้สึกเราว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับเราอย่างนี้มาก่อนมันเหนือ สบายมันรู้สึกว่าอิ่มแบบมันอธิบายยากมันเหนือจริงๆความรู้สึกในตอนนั้นในวันที่19นั้นมันเหนือว่าสุขอย่างยิ่งก็ได้ <laughs> ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อนและลมหายใจเราเนี่ยก็แปลกประหลาดในวันที่19นั้นให้เราหายใจเบาๆเนี่ยหายใจเข้าออกเนี่ยเชื่อไหมเย็นไปทั่วอากาศในบริเวณที่เรานั่งไม่ใช่เย็นธรรมดานะเคยเห็นเขาแสดงคอนเสิร์ตไหมมีควันอะไรอย่างเงี้ยถึงเราจะเดินไปก็ตามเหมือนกับ <laughs> มีเอฟเฟกต์มี <laughs> แปลกมากจากวันที่18กับวันที่19เนี่ย แปลกมากซึ่งเมื่อก่อนก็ยังเคยมีถามว่าคนเรามันต้องคิดเขาบอกใช่เราก็เลยบอกว่าคนเราต้องคิดจริงๆถ้าเป็นคนนะถ้าพวกที่ไม่คิดนี่กูว่าไม่ใช่คนละกูเหมือนกันกูไม่ใช่คนเพราะว่าเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยตอนเป็นใหม่ๆเราวันที่19หลังจากวันที่19มาเชื่อไหมหลวงตาคิดว่าตัวเองเนี่ยเบาแล้วก็เดินอยู่ในเมฆหมอกเป็นควัน และหายใจก็จะเย็นไปทั่วอากาศสิ่งแวดล้อมแม้แต่เข้าไปอยู่ปั๊มน้ำมันตอนนั้นลงจากรถจะไปเข้าห้องน้ำมันจะมีควัน รอบ บริเวณที่เราเดินไปในคุ้งโอ้อาณาเขตเนี่ยหลวงตาว่า ห่างจากตัวเราเป็น10 เมตรมั้งรอบที่เราเดินไปที่เป็นหมอกควัน แล้วเย็นนะเดินไปที่ไหนก็ตามแต่คนอื่นไม่เห็นหรอก เราก็ไม่พูดด้วยเราก็ไม่พูดด้วยสิ่งที่เราเห็นเราไม่พูดให้ฟังเราก็ทำตัวเป็นปกติแล้วกัน <laughs> กลัวคนว่าเราบ้าและลมหายใจเนี่ยกับสติเนี่ยกลับแนบเราไม่ได้ฝึกเลยมันกลับเป็นอันเดียวกันหายใจมันก็รู้สึกตัวเลื่อนไปซึ่งแปลกประหลาดมากเย็นว่า แค่หายใจแล้วไม่ได้มีเจตนาเลยทีนี้กลับมา หาครูบาอาจารย์เราก็ไม่พูดอะไรมากซึ่งครูบาอาจารย์ก็เริ่มสงสัยเริ่มแปลกประหลาดเฮ้ยคนนี้เริ่มแปลกแล้วโดยหลักการแล้วในปกติแล้วหลวงตาเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนอัธยาศัยดี คุยกับครูบาอาจารย์คุยกับเพื่อนแต่ตั้งแต่วันนั้นมา19มาหลวงตาไม่พูดเขาถามอะไรก็ได้ใช้ตอบไม่ใช่ไม่พูดเลยนะคำว่าไม่พูดเนี่ยแค่ครูบาอาจารย์ถามว่าเฮ้ยเป็นไงท่านศีลมันสูงหรือมันต่ำอะไรประมาณนี้ในเจตนาถามเรื่องธรรมะเรื่องจิตหลวงตาก็จะตอบว่ามัน11ไฮโลครับแค่นี้คือพูดน้อยมากมันผิดปกติจากสินทรัพย์คนก่อนกับสินทรัพย์คนในวันนั้นมันคนละคน อาจารย์ก็เลยเริ่มสังเกต พระองค์นี้มัน error ไหมมันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดไหมท่านวันสักท่านพูดนะมันพูดกับเพื่อนภิกษุสามเณรในวัดญาติโยมเนาะซึ่งตอนนั้นเราสังเกตว่ายังไงรู้ไหมมันตกใจเรื่องเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยปกติถ้าเราไปปฏิบัติธรรมเราจะรำคาญเสียงแต่ในขณะตั้งแต่นั้นมาเริ่มฟังเริ่มสนใจเรื่องเสียงคือเสียงเนี่ยมีอยู่ได้ยินอยู่แต่เรากลับรู้สึกไม่ทุกข์กับเสียงที่เสียงนั้นมันสุดจะบรรยายเนาะคือเสียงเพลงเสียงอึกทึกคึกโครมไม่ทำลายให้เรารู้สึกทุกข์เบื่อหน่ายเลยรำคาญเลยหมายถึงมันไม่เข้าถึงใจหรือเปล่าตอนนั้นมันยังไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องประหลาดสำหรับเราเฮ้ยเขาเปิดเพลงเปิดอะไรเสียงดังๆเงี้ยเรากับเฉย นั่งสมาธิได้เฉยนอนได้เฉย <laughs> เราก็เลยเรียนรู้จากสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเป็นและปกติหลวงตาเนี่ยไปนอนอยู่ในป่าในถ้ำในเขาในกุฏิที่ นั่นหลวงตาจะเป็นคนชอบปิดหน้าต่างปิดประตูล็อกกลอนอย่างดีคือหลวงตารู้สึกจะเป็นคนหวาดระแวงเรื่องผีสางเทวดาแต่ตั้งแต่วันที่19ตั้งแต่กลับมาเนี่ยหลวงตาเปิดหน้าต่างเปิดประตูปิดไฟอยู่บนมืดหลวงตาจะจุดเทียนเพราะว่าไม่กล้าเปิดไฟกลัวอาจารย์ด่ากลัวสิเปลืองค่าไฟท่านจะบ่นนะเจ้าว่าจุดข้างในปิดแล้วจุดไว้หลวงตาไม่ชอบความมืดถึงหลวงตาจะนอนก็ตามหลวงตาก็จะจุดมีเชิงเทียนจุดไว้แล้วก็เอาปี๊บขนมปังอ่ะครอบไว้ให้มีแสงสว่างหลวงตาจะเป็นคนอย่างนั้นแต่ตั้งแต่วันนั้นมาหลวงตากลับไม่ปิดหน้าต่างปิดประตูเปิดโล่งหมดเลยนะและไม่เปิดไฟไม่จุดเทียนอีกชอบอยู่ในความมืดปกติอยู่ในความมืดเราหลับตาแค่หลับตาลงเราก็จะรู้สึกว่ามีคนมาจ้องมองเรามีอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่คนเดียวในป่าเนาะเดี๋ยวก็ลืมตาอยู่เลย <laughs> แต่ตั้งแต่นั้นมากลับไม่กลัวกลับหลับตานั่ง อยู่มืดๆอ่ะยังอยู่กับศพเนี่ยอยู่กับศพอย่างเงี้ย ปกตินะคนตายหงตายอะไรเงี้ยเขาเอามาไว้ไอ้มาขอฝังไว้กุฏิหน้ากุฏิอะไรอย่างเงี้ย เพราะกลางคืนมาเขาจะกลัวนะปกติไม่อากล้าหรอกแต่สำหรับตั้งแต่ตอนนั้นมาเขาเอามาไว้นี่ห่างกันประมาณ ไม่เกินไม่ถึง10 วาหรอก นะ แล้วกับนั่งมืดๆอ่ะไม่ต้องเปิดไฟ นี่มันเราเริ่มสังเกตตัวเองว่าเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างทุกมิติของตัวเราเอง